เทศกาลปีใหม่ปีนี้ค่ะ เน่จะมาพาทำเมนู Christmas coffee frappe ค่ะ คือความหวานอะได้มาจากตัววิปปิ้งครีมอยู่แล้วอืมอร่อยมากวิปครีมนี้อร่อยมากเลยเนี่ย มีทั้งแบบจืดทั้งแบบหวานนะคะ แล้วราคาก็ถูกมากๆ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์เมนูต้อนรับเทศกาลปีใหม่กันค่ะ ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วเราก็จะต้องเตรียมเมนูใหม่ๆกันด้วยนะคะ เทศกาลปีใหม่ปีนี้ค่ะเน่จะมาพาทำเมนู Christmas coffee frappe ค่ะ ก็คือกาแฟปั่นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ทีนี้วันนี้ค่ะเน่จะมาทำตัวคริสต์มาสค่ะมาจากวิปปิ้งครีมนะคะ ซึ่งวิปปิ้งครีมวันนี้ที่เน่ใช้ค่ะเน่ใช้เป็นวิปปิ้งครีมของ Dreamy นะคะวิปปิ้งครีม Dreamy นะคะ คือเขาเป็นวิปปิ้งครีมแบบ non dairy ชนิดผงค่ะ ที่ใช้งานง่ายนะคะ มีเนื้อเนียนนุ่ม แล้วก็ไม่ต่างจากวิปครีมชนิดน้ำเลยค่ะ แล้วเวลาที่เราตีนะคะ ก็ตีขึ้นฟูง่ายมากๆ ขึ้นฟูดีมากๆ ได้ปริมาณมากๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคุ้มค่ามากๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ตัววิปครีมของ Dreamy Whipping Cream เนี่ยแหละค่ะ มาทำวิปครีมมาทำเมนูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเน่เนี่ยจะมาทำยังไงค่ะ สำหรับเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาทำเป็นเมนู Christmas coffee frappe ค่ะ ก็คือว่าเมนูกาแฟปั่นคริสต์มาสซึ่งเราจะมาใช้วิปปิ้งครีมของ Dreamy เนี่ยค่ะ วิปปิ้งครีมผงแบบสองแบบเลยนะคะ ก็คือแบบจืดแล้วก็แบบหวานค่ะ ทีนี้สำหรับแบบจืดแบบหวานสองตัวนี้ค่ะ อัตราส่วนของเขาที่เวลาเราจะมาผสมน้ำนะคะ เขาก็จะมีอัตราส่วนบอกเราที่ข้างถุงแบบนี้เลยนะคะ อัตราส่วนคือผงวิปปิ้งครีมค่ะที่หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็น้ำที่ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ มาผสมกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราทำต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งสูตรเนี่ยนะคะวิปปิ้งครีมผงเนี่ยค่ะ ห้าร้อย กรัม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเนี่ย แสดงว่าต่อเราทำหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ คือเราใช้วิปปิ้งครีมไปแค่ ยี่สิบ กว่าบาทเองนะคะ ไม่ถึง สามสิบ บาทด้วย ทีนี้เดี๋ยวมาดูค่ะ พอเราจะมาทำเป็นวิปครีมนะคะ เราทำไงกันบ้าง อ่าเนี่ยก็จะมาทำเป็นวิปครีมแบบสองสีนะคะ ก็คือสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ ที่วิปครีมสีแดงนะคะ วิปครีมสีแดงเราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมผงชนิดจืดค่ะ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยก็ชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิปครีมผง หนึ่งร้อย กรัมแบบจืดค่ะ เราก็เทใส่ลงในกระมังหรือภาชนะที่เราอะค่ะต้องการที่จะเอามาเป็นภาชนะสำหรับตีวิปครีมนะคะจริงๆแล้วมีเคล็ดลับนิดนึงนะคะว่าภาชนะที่เราใส่อะค่ะควรจะแช่เย็นนะคะ แล้วก็ถ้าเพิ่มความเย็นเราสามารถที่จะแบบเอากระมังสองอันเนี้ยมาซ้อนกันอย่างนี้นะคะ คือมันจะได้ช่วยในเรื่องของความเย็นเวลาระหว่างที่เราตีวิปครีมนะคะ น้ำเราใช้น้ำที่ สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ยก็เทเลย น้ำก็ควรจะเป็นน้ำเย็นจัดนะคะอันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นแบบน้ำแข็งเลยเนาะ น้ำเย็นที่แบบแช่น้ำแข็งเลยค่ะ เราก็เทมานะคะ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ น้ำ สองร้อย มิลลิลิตร นี่ก็เทเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นนะคะ เทคนิคการทำวิปครีมก็คือว่าเริ่มต้นด้วยความเร็วต่ำก่อนค่ะสำหรับท่านที่ใช้ตัวเครื่องตีผสมอาหารนะคะ เริ่มต้นที่ความเร็วต่ำสักหนึ่งนาทีค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยไปความเร็วสูงสุดประมาณสักห้านาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าตัววิปครีมของเราเนี่ยค่ะ ก็คือจะขึ้นฟูสวยงามนะคะ เดี๋ยวเน่เริ่มต้นที่ความเร็วต่ำก่อนนะคะ พอตัวผงวิปครีมอะค่ะเขาขั้นเขาเข้ากันดีแล้ว เราก็เปิดความเร็วสูงได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้วิปครีมตีง่ายๆฟูแบบตั้งยอดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็ตีมาประมาณ ห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำวิปครีมแบบจืดเนี่ยค่ะ ให้เขากลายเป็นสีแดงแล้วก็หวานด้วยนะคะ จะได้แบบทานวิปครีมก็อร่อยไปด้วยค่ะ เนี่ยก็เลยจะมาใช้ตัวน้ำแดงนะคะ ก็เอาเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปสักประมาณ สิบมิลลิลิตร นะคะสำหรับหนึ่งสูตร เนี่ยจะใส่น้ำแดงลงมาที่ สิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ สิบมิลลิลิตร นิดเดียวค่ะ แล้วก็เทตามราดลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ ตีให้น้ำแดงเข้ากันกับตัววิปครีมของเราค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ตัววิปครีมเราก็จะตั้งยอดอย่างนี้เลย แล้วเราก็มาเทใส่ตัวถุงสำหรับบีบได้เลยนะคะ ถุงบีบสำหรับถุงบีบวิปครีมนะคะ นี่เป็นถุงบีบแบบนี้ค่ะ เราก็มาตัดปลายออกหน่อยนึงเนาะ นี่ให้เป็นรูอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้ใส่ตัวหัวบีบลงไปนะคะ ก็เลือกหัวบีบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ อันนี้นี่ก็เลือกเป็นหัวนี้มา เราก็ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วหมุนก่อนนะคะ ปิดจุกมันก่อน หาแก้วมาใส่ อ่ะ แล้วก็ตักวิปครีมของเราเห็นไหมคะ นี่เป็นเนื้อเนียนฟูแบบนี้เลยค่ะ จริงๆอันนี้ถือว่าสียังไม่ได้แดงจัดนะคะ ก็ออกแนวสีชมพูเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำแดงลงไปเยอะมาก ถ้าหากว่าร้านไหนอยากจะได้สีแดงมากๆ สามารถที่จะเพิ่มแบบไปซื้อเป็นตัวสีผสมอาหารนะคะ สีแดงมาช่วยเพิ่มก็ได้ แต่ว่าของเน่เนี่ยเคล็ดลับที่เน่ใช้ตัวน้ำแดงอะค่ะ เพราะว่าเน่อยากให้ตัววิปครีมเรามีความหอมด้วยนะคะ หอมน้ำแดงแล้วก็หวานเบาๆค่ะ เน่ก็เลยไม่ได้ใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้แบบให้แดงจัดๆก็ อ่าใช้เป็นสีผสมอาหารได้เลยอ่าประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบีบวิปครีมกันค่ะ นี่เดี๋ยวอันนี้เราเก็บก่อนนะคะสำหรับการทำหนึ่งครั้งนะคะ เราสามารถที่จะเอาวิปครีมอะค่ะมาใส่ถุงเอาไว้ได้นะคะ อันนี้แบบขนาดไซส์ถุงบีบวิปครีมทั่วไปนะคะ เราสามารถใส่ได้สองถุงเลยนะ หรือว่าเราก็คือใส่ทีละถุงเอาไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บเอาไว้ได้นะคะ เพราะว่าตัววิปครีมของ Dreamy เนี่ยค่ะ พอเวลาที่เราตีเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถแช่เย็นเก็บไว้ได้ถึง ห้า วันเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาใช้งานได้เรื่อยๆเลยค่ะ ไม่เสียคุ้มมากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเนี่ยไปแช่เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำอีกวิปครีมอีกตัวหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเน่จะมาใช้วิปปิ้งครีมแบบหวานบ้างค่ะ อันนี้ Dreamy วิปปิ้งครีมแบบหวานก็มีนะคะ ก็คือพอเราตีมาแล้วได้รสชาติหวานเรียบร้อยค่ะสำหรับตัววิปปิ้งครีมแบบหวานเนี่ยเดี๋ยวเน่ก็คือจะมาทำเป็นแบบวิปครีมสีเขียว เพราะฉะนั้นเน่ก็มาทำเป็นวิปครีมก่อนเนาะ อัตราส่วนนะคะก็คือจะเหมือนกันนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็น้ำ สองร้อย มิลลิลิตร อันนี้เน่ก็ชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งร้อย กรัม เราก็มาใส่ตัวโถที่เราจะปั่นเนี่ยค่ะ แช่เย็นนะคะ แล้วเราก็เทผงของเราลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบหวานนะคะ น้ำ สองร้อย มิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ นี่ก็มาตวงน้ำเลยนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร อ่า นี่นะคะ สองร้อย มิลลิลิตร เราก็เทลงไปเลยค่ะ พอเราเทแล้วเราก็เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นด้วยความเร็วต่ำเพื่อคนก่อนค่ะ คนให้ตัวผงกับตัวน้ำเขาเข้ากัน แล้วเราก็ค่อยไปความเร็วสูงนะคะ อ่า เราก็เริ่มความเร็วต่ำก่อนเลย พอเข้ากันดีแล้วเราก็ความเร็วสูงสุดได้เลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็ได้วิปครีมมานะคะ นี่ตั้งยอดประมาณอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสีเขียวกันเนาะ วิธีการทำเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะมีผงมัทฉะมาช่วยนะคะ เพราะว่าวิปครีมของเราอะค่ะ ก็คือหวานอยู่แล้วนะคะ ตัวผงมัทฉะค่ะ ถ้าหากว่าเราใส่ผงมัทฉะลงไปเลยเนี่ย บางทีมันอาจจะคนได้ไม่เสมอกัน เราก็มาทำให้มัทฉะเป็นน้ำนิดนึงนะคะ อ่านี่ก็จะมาตักมัทฉะ เราจะใส่มัทฉะค่ะ ลงมาที่ประมาณ สอง ช้อนชานะคะ นี่นะคะ หนึ่ง ช้อน แล้วก็ นี่นะคะ ประมาณ สอง ช้อนต่อหนึ่งสูตรค่ะ จะได้หอมๆหวานๆนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อน น้ำร้อนเราจะใส่แบบนิดเดียวพอนะคะ แบบแค่ให้ละลายน้ำได้เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็คน เนี่ยค่ะ เอาแค่แบบเหมือนให้มัทฉะเขาสามารถละลายน้ำได้เท่านั้นนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตักวิปครีมส่วนหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ที่เราตีไว้เนี่ย ลองดูนะ ลองดูนะ นี่เห็นไหมคะ เนียนเลย เราตีมา เราตักมาสักส่วนหนึ่งค่ะ เอามาคลุกกับมัทฉะในนี้ก่อนนะคะ นี่ ทำเบส ทำเบส เสร็จแล้วเทลงมาเลย มาผสมกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้เครื่องปั่นนะคะ ตีให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้วิปครีมแบบหนาแน่นฟูนุ่มนะคะ มาเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก็จัดการเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ใน ถุงบีบนะคะ ไปใส่ถุงบีบ เห็นไหมคะว่าตีง่ายมากๆเลย ตักเลยนะคะ นี่ เราก็ได้มาเป็นวิปครีมสีเขียวค่ะ สาเหตุหนึ่งที่เน่ไม่ได้ใช้เป็นสีผสมอาหาร เพราะว่าคือเน่อยากให้เขาดูแบบเขียวธรรมชาตินะคะ แต่ว่าถ้าใครอย่างที่บอกนะคะ ใครอยากจะได้เขียวเข้มๆก็ใส่สีผสมอาหารได้ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่มัทฉะของเน่คือไม่ได้สีเขียวจัดมากนะคะ เราก็เลยจะได้เขียวประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มาทำเป็นเมนูคริสต์มาสได้เหมือนกันนะคะ เน่อยากได้วิปครีมที่มีความหวาน แล้วก็มีความหอมเข้มกลิ่นมัทฉะแบบนั้นค่ะ เราก็เลยใช้เป็นมัทฉะใส่แทนแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เน่มาทำให้ดูค่ะว่าเนี่ยตัว Dreamy Whipping Cream ของเราเนี่ยค่ะ เราจะเอามาทำแบบเป็นเมนูวิปครีมที่เราจะไปผสมกับส่วนผสมอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะรังสรรค์เลยนะคะอ่ะสมมติว่าเน่ได้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเน่จะไปทำเมนูแล้วนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถุงนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้ใช้ได้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เก็บได้ห้าวันนะคะ โอเค โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูกันแล้วนะ เราเตรียมตัววิปครีมมาเรียบร้อยนะคะ สีเขียวกับสีแดงนะคะ เราจะทำเป็นเมนูกาแฟปั่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะไปทำน้ำกาแฟมาก่อนค่ะ เราใช้กาแฟนะคะ เป็นกาแฟปั่นก็กาแฟสองช็อต แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟสามออนค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำเมนูกาแฟปั่นคริสต์มาสให้ดูค่ะ ตอนนี้นะคะเน่ก็ได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยนะคะสามออนค่ะ ทีนี้พอเราได้น้ำกาแฟสามออนเรียบร้อยค่ะ เราก็มาทำสูตรกาแฟปั่นกันเลยนะคะเอ่อวันนี้เราจะทำเป็นสูตรแก้วสิบหกออนค่ะ เน่ก็จะใส่นมผสมนะคะ ลงมาที่สองออนครึ่งค่ะสำหรับเมนูกาแฟปั่นนะคะ นมผสมสองออนครึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นนมข้นหวาน ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ก็ถ้าใครผสมเอาไว้แล้วก็เทได้เลยนะคะสองออนครึ่งค่ะ นี่ก็เทเลยนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งออนครึ่งค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งออนนะคะ นี่ค่ะ อ่า แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเข้ากันเราก็ใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้ว แก้วสิบหกออน น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ เทเลยค่ะ แล้วเราก็กดปั่นเลยนะ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ แล้วเราก็กดปั่นเลย โอเค ตอนนี้กาแฟปั่นเราได้แล้วนะคะ เทได้เลย เหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ สำหรับบีบวิปครีมค่ะ อ่ะ ทีนี้นะ เนก็จะเอาวิปครีมที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ เอามาเทเลยนะคะ เราจะเอาสีเขียวก่อน สีชมพูก่อนได้หมดเลยนะคะ อ่ะ สมมติว่าเราสีชมพูก่อนละกัน อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็บีบเลยนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะคะว่าจะบีบเป็นรูปดอกอะไร ของเนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารองพื้นก่อนแล้วกันค่ะ สีชมพูเนาะ อ่า แล้วเราก็เอาสีเขียวค่ะ สีเขียวนะคะ ต้นคริสต์มาส แล้วแต่ดีไซน์กันเลยนะคะว่า เราอยากจะบีบยังไง จริงๆต้องบอกว่าเน่ไม่ใช่สายบีบวิปครีมเท่าไหร่นะคะ <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อวิปครีมเขาดีอะค่ะ ก็คือแบบมันเนียนเนาะ แล้วก็เซ็ตตัวดีค่ะ มันก็เลยดูแบบเหมือนง่ายเนาะ แต่จริงๆเน่นี่ไม่ได้มีทักษะเรื่องการบีบวิปครีมเท่าไหร่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะตกแต่งแก้วนิดนึงนะคะ โดยใช้น้ำตาลสีเนี่ยค่ะ นี่มาสร้างความแบบ celebrate ค่ะ ก็คือปีใหม่เฉลิมฉลอง อ่า โอเค เรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูกาแฟปั่นคริสต์มาสหรือว่า Christmas coffee frappe ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าเราทำกาแฟปั่นแบบนี้เนี่ย เราวิปครีมที่เราทำสองสีเนี่ยค่ะ ให้รสชาติเป็นยังไงบ้างมาชิมกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิม Christmas coffee frappe แก้วนี้กันดีกว่านะคะ กาแฟปั่นคริสต์มาสเนาะ ชิมวิปครีมก่อนเลย อ่ะ เอาสีเขียวก่อนนะคะ อันนี้เป็นวิปครีมมัทฉะที่เราทำมาจากวิปปิ้งครีมแบบหวาน อืม คือความหวานอะได้มาจากตัววิปปิ้งครีมอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้มาความหอมชา แล้วก็ความเข้มมัทฉะค่ะ มาด้วย อืม อร่อยมากวิปครีมนี้อร่อยมากเลยเนี่ย นี้เรามาดูเป็นวิปครีมน้ำแดงกันบ้างนะคะ เราใช้วิปครีมแบบจืดค่ะ นี่เป็นเทคนิคนะ เพราะว่าของที่เราใส่อะคือเขาหวาน คือเน่อยากได้ความหอมของน้ำแดง อืม โอ้ยอันนี้ก็อร่อยอะ หุยดีเลยอะ เพราะมันจะหอมน้ำแดง อืม แล้วพอเรากินไปกับกาแฟปั่นนะ กาแฟปั่นสูตรนี้ไม่ได้ถึงขั้นหวานจัดนะคะ พอมารวมกับวิปครีมหวานๆหน่อยเงี้ยค่ะ อร่อยเลยอ่ะ perfect อืม โอเค เราได้เมนูปีใหม่กันแล้วนะคะหนึ่งเมนูทำง่ายๆเลยค่ะ มาจากตัววิปปิ้งครีมนะคะของ Dreamy ค่ะ มีทั้งแบบจืดทั้งแบบหวานนะคะ เป็นวิปปิ้งครีมที่แบบตีเนื้อเนียนง่ายมากๆ ขึ้นฟูง่ายมากๆ ที่สำคัญค่ะ สามารถเก็บรักษาได้แบบแช่เย็น พอเราตีเสร็จแล้วนะคะ สามารถเก็บรักษาไว้ได้ ห้า วันเลยค่ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องกลัวแบบเฮ้ยตีมาแล้วใช้ไม่หมดเดี๋ยวจะเสียหายไม่ต้องกลัวเลยค่ะ แล้วราคาก็ถูกมากๆ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าถุงนึงเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ที่เน่ทำวันนี้คือเพิ่งจะแบบหนึ่งส่วนห้าถุงนะคะ ประมาณแค่ ยี่สิบ กว่าบาทเท่านั้นเอง เราได้วิปครีมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นประหยัดต้นทุนแน่นอนเลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้นะคะ เสร็จแล้วสนใจค่ะ Dreamy Whipping Cream นะคะ ไปซื้อได้เลยค่ะ เขาจะมีช็อปของเขานะคะ เป็น Dreamy Official Shop ค่ะ ที่ Shopee ที่ Lazada ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ แล้วก็เขามีโค้ดส่วนลดให้กับคนที่ดูคลิปนี้ของ Oriental Coffee ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้จะแปะโค้ดส่วนลดไว้ให้ค่ะ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดเนี่ยไปลดที่ร้านค้าเขาได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าดูคลิปนี้นอกจากจะได้ไอเดียทำเมนูอร่อยๆแล้วนะคะ แถมยังได้โค้ดส่วนลดไปซื้อสินค้าอีกค่ะ น่าเห็นไหมมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้ายังไงแล้วไปลองดูกันได้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมานะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะสำหรับวันนี้กับเมนู Christmas coffee frappe เมนูกาแฟปั่นคริสต์มาสค่ะ เตรียมหาเมนูสำหรับปีใหม่กันได้แล้วนะคะ มาแนะนำแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ